เจริญพรโยมเพื่อนนี่หลวงพี่เอง จากกระแสละครน้ำดีเรื่องมาตาลดาทำให้หลายคนเนี่ยกลับมาสนใจเรื่องของการดูแลลูก เพราะว่าพื้นฐานของสังคมที่ดีเนี่ยคือครอบครัวที่ดี สำหรับพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีพูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เห็นว่าครอบครัวที่ดีเนี่ยเป็นพื้นฐานของคนจริง ๆ ก็เป็นหลักธรรมที่พ่อแม่เนี่ยควรที่จะทำกับบุตรและก็ธิดาของตัวเองหนึ่งคือสอนให้ลูกเนี่ยไม่ทำความชั่ว คือให้ลูกของเราเนี่ยละเว้นจากความชั่วทั้งหลายทั้งแหล่เลย โดยการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องคอยชี้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แล้วก็คอยห้ามปรามไม่ให้ไปทำความไม่ดี 2คือให้ลูกรู้จักทำความดี นอกเหนือจากไม่ให้เขาทำความชั่วแล้ว พ่อแม่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ซึ่งเขาเนี่ยจะต้องเรียนรู้สิ่งที่ดีๆ เช่นกัน 3 นอกจากตัวเราจะสอนลูกแล้วเนี่ย ข้อนี้ก็สำคัญก็คือให้ลูกได้เรียนรู้ศิลปะวิทยาในแขนงอื่นๆด้วย เพื่อให้ลูกเนี่ยจะได้มีความรู้ประกอบอาชีพต่างๆในอนาคต 4. หาคู่ครองให้ลูก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะที่จะต้องมาหาคู่ครองให้ลูกเหมือนสมัยก่อน ให้พ่อแม่เนี่ยคอยสแกนว่า คู่ครองของลูกเนี่ยเหมาะสมกับลูกของเรามากน้อยขนาดไหน เป็นคนดีไหม ในอนาคตจะได้ไม่ต้องเกิดเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้น 5. เมื่อลูกของเราเนี่ยเติบโตดูแลตัวเองได้ดีพร้อมแล้ว พ่อแม่ก็ควรที่จะมอบสมบัติที่ตัวเองสั่งสมมาเนี่ยให้กับลูกเพื่อมาเป็นต้นทุนชีวิตให้ลูกเนี่ยสามารถไป ต่อยอดกิจการต่างๆ สุดท้ายหลวงพี่ฝากประโยคนี้ไปให้ฟังกันนะ
ลูกไม่ใช่สมบัติของเรา แต่เขาคือของขวัญ เราทำได้แค่กางปีกปกป้องพวกเขา แม้ว่าปีกของเราจะไม่สมบูรณ์ก็ตาม
เจริญพรโยมเพื่อน